มาจ้าชดาพาไปดูนะจ๊ะวันนี้จะมีอารมณ์ที่จะพาไปดูนะคะเส้นทางเส้นนี้ค่ะที่เรากำลังอยู่นะคะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ทุกคนได้เห็นนะ ว่าเส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางไหนของจังหวัดยะลานะ โอเค เส้นทางเส้นนี้นะคะเป็นเส้นทางอ่าเบอร์เซ้งนะคะเส้นทางเบอร์เซ้งที่เราจะมุ่งหน้าไปเส้นตือเบาะค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลานะถ้ามาเส้นด้านหลังนี้เนี่ยเราจะรู้จักกันดีว่าเป็นเส้นตือเบาะซึ่งก็จะมีเมื่อสักครู่เราผ่านมาเป็นหมู่บ้านสถิตพิรมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปเส้นนี้ไปดูบรรยากาศค่ะช่วงเช้าๆของวันหยุดว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ ปกติวันหยุดเนี่ยเส้นนี้ก็อย่างที่เห็นเลย ก็จะแบบสบายๆขับรถไปเรื่อยๆก็รถไม่ติดนะคะแต่ว่าเส้นนี้เส้นนี้ รถมักจะติดในช่วงเย็นๆของทุกวันปกติค่ะเพราะว่า จะเป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองสำหรับใครที่อยู่นอกเมืองเนี่ยเขาก็จะใช้เส้นทางนี้เพื่อขับกลับบ้านนะคะสำหรับใครที่อยู่นอกเมืองแล้วก็ขณะเดียวกันเส้นทางเส้นนี้นะคะนี่นี่นี่ร้านตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ใกล้ๆตึกสีส้มนี้นะก็จะมีร้านอาหารทะเล อ่าเป็นร้านอาหารทะเลสดๆนะคะก็ จะเปิดขาย สักช่วงเช้าๆสักประมาณแปดโมงเก้าโมงก็ตั้งร้านแล้วนะคะไปจนถึงตอนเย็นประมาณหกโมงครึ่งก็เริ่มจะเก็บทุ่มหนึ่งก็น่าน่าจะเก็บร้านแล้วนะคะแล้วก็มาปุ๊บพ้น ไฟแดงนี้อันนี้เส้นนี้เราเรียกว่า เส้นเตอเบาะเตอเบาะเมื่อสักครู่ทะลุมานี่เป็นเส้นเบอร์อ๋อเส้นเตอเบาะ <laughs> เมื่อสักครู่เราเป็นเส้นเส้นเบอร์เส้งตรงนี้พอพ้นสี่แยกไฟแดงเมื่อกี้นะคะนี่ก็เป็นเส้นเตอเบาะค่ะก็จะมีร้านตอนเย็นๆก็จะมีหลากหลายนะคะขายนี่สองข้างทางก็เป็น ของทานเล่นของกินของเช้าตอนเย็นๆก็มีครบทุกอย่างเลยค่ะ มีทุกอย่างเลยที่อยากทานนะคะ เส้นนี้เดี๋ยวนี้นะคะนี่มัสยิดนะคะ มัสยิดที่มีสีสันที่สวยงามมากเห็นไหมคะ เห็นไหมเหมือนวอลต์ดิสนีย์เลยเห็นไหมเห็นไหม อ่า เส้นนี้จะทะลุไป ห้าแยกแล้วก็ถ้าขับตรงไปก็จะเป็น ทะลุอีกเส้นหนึ่งซึ่งสามารถเข้าไป ทางเส้นครุได้นะคะ ตอนเย็นๆจะบอกว่าถ้าจะหาของกินแบบหลากหลายหรือตอนเที่ยงก็ได้ค่ะก็สามารถมาหาของกินที่นี่ได้เลยค่ะเพราะว่ามีของกินแบบหลากหลายมาก นี่ มีร้านค้าต่างๆร้านอาหารใหม่ๆที่เปิดก็มีนะคะนี่ก็เป็นร้านอาหารใหม่ที่เปิด ให้บริการ อ่าแล้วก็ร้านนี้ค่ะ เป็นร้านข้าวแกงนะคะจะบอกว่าแบบ กับข้าวหลายอย่างที่น่ากินแล้วก็เขาให้เยอะมากค่ะร้านนี้นะ เห็นคนยืนซื้ออยู่นะคะ เขาจะห่อข้าวด้วยกระดาษสีน้ำตาลแล้วก็เมนูที่ชอบนะคะเวลามาซื้อก็จะเป็น เนื้อทอดค่ะเนื้อทอดแบบบ้านๆเลยรสชาติอร่อยมาก นี่ แยกไฟแดงนี้เราก็สามารถเลี้ยวเข้าเส้นเส้นที่จะไปคุรุได้เหมือนกันนะคะตรงไปก็จะมี โค้งบังคับแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเหมือนกันก็สามารถเข้าเส้นนั้นได้เหมือนกันนะคะ เส้นนี้นะถ้าพูดถึงแต่ก่อนนะคะก่อนที่มันมันจะมีบ้านเยอะๆตึกเยอะๆหลายหลังเนี่ย แต่ก่อน ก็จะเป็น ป่าไผ่ค่ะ จะรกมากจะเปลี่ยวมากถ้าแต่ก่อนเนี่ยก็เขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะข้ามมาถึงเส้นนี้เท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันน่ากลัวมันเปลี่ยวไม่มีบ้านคนแต่ปัจจุบันเนี่ยเส้นนี้ห้ามพลาดเลยเส้นเตอเบาะนะคะเพราะว่ามีของกินเยอะ ตอนเย็นๆตรงนี้นะคะก็จะมีร้านขาย หลายอย่างด้วยกัน แล้วก็ร้านน้ำที่อร่อยนะที่เห็นแบบตอนเย็นๆเนี่ยคนมา เนี่ยเริ่มตั้งร้านแล้วนะคะนี่ประมาณสักเก้าโมงก็เริ่มตั้งร้านแล้วก็จะมีคนมาซื้อเยอะมาก แล้วก็จะมีร้านนี้ของทอดลูกชิ้นทอด เจ็ดไม้ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็ มีขนมไข่เต่าตรงนี้อร่อยมากกรอบอร่อยมากค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นลานอาหารนะคะก็สามารถมาซื้อได้ เส้นนี้ก็คือที่เราทะลุมา ก็เป็นเส้นที่เราจะไป คูรุนะคะเส้นคูรุแล้วก็มันจะมีแยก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  นี่เป็นการบริการตรวจนะคะ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะของในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ยก็จะมีด่านลอยปกติค่ะเพื่อดูความสงบเรียบร้อยของพื้นที่นะคะแล้วก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนด้วย ถ้าตรงไปนะคะก็จะเป็นหลังจะเป็นคูรุนะคะเส้นคูรุเราเรียกว่าเส้นคูรุ ถ้าแยกขวามือนะคะก็เราก็จะเจอตรงนี้ก็จะเป็นประชาชื่นค่ะเป็นตลาดประชาชื่นแยกมานี่ขึ้นนี้เดี๋ยวเราจะไปเส้นห้าแยกนะคะเส้นห้าแยก จริงๆเมื่อกี้ตอนที่เรามาเส้นตะเบาะมันสามารถทะลุห้าแยกได้เลยแต่ว่าอันนี้อยากจะให้เห็นบรรยากาศค่ะ ว่าบรรยากาศในพื้นที่เป็นยังไงบ้างเส้นนี้เป็นยังไงตรงนี้ก็จะมีหลากหลายร้านนะคะเสื้อผ้าร้านตัดผมร้านเบเกอรี่ ร้านล้างรถนะคะแล้วก็อาหารเช้านะคะก็จะมีเหมือนกัน สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาเส้นนี้ก็สามารถมาได้ วันนี้แบบ วันหยุดนะคะก็สบายๆหน่อยไม่รถไม่ติดแต่ว่าช่วงเย็นรถจะติดนี่เป็นห้าแยก ประมาณเส้นนี้จะเป็นเส้นผังเมืองนะคะ ผังเมืองสี่ เส้นผังเมืองสี่เนี่ยความวุ่นวายของรถก็จะเป็นวันปกติก็จะเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นที่จะวุ่นวายหน่อย เพราะว่าเส้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางสำหรับการเลี่ยงเพื่อออกนอกเมืองนะคะสำหรับใครที่แบบทำงานในเมืองแล้วก็อยากกลับบ้านตอนเย็นๆไม่อยากรถติดเส้นกลางที่เราเคยพาเพื่อนๆไปดูนะคะ นี่เลย วันนี้ท้องฟ้าสดใสค่ะ ยะลายามนี้นะ หน้าฝนนะฝนไม่ค่อยตกค่ะ บางวันก็ร้อนมากนะคะบางวันก็มีฝนบ้างแต่ฝนไม่เยอะ เพราะว่าตามที่คาดตอนแรกคิดว่าพอเข้าหน้าฝนยะลาน่าจะฝนเยอะมากเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยฝนเยอะมากค่ะ พอเข้าหน้าฝนแล้วฝนตกหนักมากแล้วก็ ยาวไปถึง เอ่อเหมือนปีที่แล้วหน้าฝนเข้าพฤษภาแล้วก็ยาวมาจนถึงต้นปีต้นปีเนี้ยก็ฝนเหมือนกัน มาถึงกุมภาฝนก็ยังหนักยังมีอยู่ แต่ว่าปีนี้เนี่ยเข้าพฤษภาก็แล้วนะคะ ฝนก็ยังไม่เท่าไหร่เลยค่ะในพื้นที่ เผลอๆบางวันเหมือนบรรยากาศหน้าร้อนเลยค่ะ อืมเส้นนี้ก็จะมีร้านอาหารร้านทั่วๆไปแต่ว่าหลากหลายร้านนะคะ ปะปนผสมกันไปค่ะ ด้านนี้นะแยกไฟแดงนี้ถ้าไป ทะลุไปเส้นด้านนี้ก็จะไปเส้นหลังกองร้อยยะลา ตรงนี้ก็จะมีอเมซอนกินโดนัทนะคะสเวนเซ่น เห็นไหมเห็นไหม แล้วก็เส้นนี้ ของเมืองสีนี้นะคะร้านอาหารที่แบบว่า เย็นๆหรือช่วงปซอที่เขาจะมาซื้อก็นี่เลยร้านกิมแมงโก้ อ่าอันนี้บาง ทีไก่อบก็อร่อยนะคะ อืมนี่เลย ผังเมืองสี่จังหวัดยะลา บรรยากาศท้องฟ้าสดใสค่ะ ร้านยงร้านยาร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าร้านทั่วไป ร้านสะดวกซื้อซึ่งตอนนี้แบบใหญ่มากเซเว่นใหญ่มากนะคะนี่ อืมแล้วตอนเย็น ตอนเย็นเส้นนี้ก็พลุกพล่านเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นตลาดเทศบาล นี่ก็สามารถมาซื้อของได้ตอนเช้าตอนเย็นนะคะ ก็ร้านนี้เลย ร้านนี้เราจะมาซื้อโรตีวันนี้ไม่รู้ยังมีอยู่ไหม ไม่พาลงนะวันนี้แค่นี้นะจ๊ะ